ช่วงเวลาทองคำที่น่าสนใจนะคะสำหรับในเรื่องราวของการที่จะทำให้ชีวิตนะคะเติบโตอย่างก้าวกระโดดด้วยพลังนะคะของตัวเราเองทุกคนที่อยู่ในตัวเราแล้วจะเป็นขุมพลังของทั้งวันทำให้ชีวิตมีความสุขและประสบความสำเร็จจากเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้นะมาถ่ายทอดได้มากที่สุดเนาะเอาเป็นเรื่องราวที่เสมือนนะคะตารางชีวิตนะคะคุณฟังไม่ผิดนะ สมัยเรียนนะคะรับกันได้เนาะเรื่องตารางเรียนตารางสอนนะคะเพราะมันก็จะมีเป็นแพลตฟอร์มตารางในเรื่องราวของการจัดสรรในการที่จะไปเรียนรู้อะไรต่างๆมันก็เหมือนกันค่ะตารางชีวิตหรือนะคะในเรื่องราวเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าในเรื่องราวของไดอารี่นะคะในเรื่องราวของการ plan master plan plan ของชีวิตเนี่ยมันก็จะดีในเรื่องราวของช่วงเวลาที่จะทำให้เราอะเกิดความสำเร็จเกิดแรงนะคะเขาเรียกว่าแรงสนับสนุนเพื่อให้เราเนี่ยใช้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นและง่ายขึ้นนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่าเอ่อ golden hour นะคะ golden hour อะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้นะคะเลยหยิบยกมาให้พวกเราสำหรับเพจนี้โดยตรงนะคะเพจนี้โดยตรงและนะคะมาบอกพวกเราให้ได้รับชั่วโมงทองคำที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องกายใจจิตเรื่องจิตสำนึกและก็จิตนะคะใต้สำนึกของเราทุกคนนะวันนี้ไม่พูดไม่ได้ละปีสองศูนย์นะคะสองสามมันเป็นปีที่นะคะยิ่งตีแผ่ในเรื่องราวของพลังงานในชีวิตของเราทั่วโลกนะคะยิ่งต่างชาติโอ้โหยิ่งเติบโตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ The Secret ก็มีในเรื่องราวของการขานรับไปทั่วโลกนะเอ่อวันนี้มีโอกาสในดูช็อตนะคะช็อตสั้นๆ ของ The Secret กับเรื่องนะคะความปรารถนาแรงปรารถนาแรงจูงใจนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของแคตตาล็อกจักรวาลเป็นภาษาที่เพราะมากแคตตาล็อกจักรวาลนั่นหมายความว่าปรารถนาสิ่งไหนนะคะมันก็เป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะสามารถเลือกได้เราชอบสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้เราเลือกได้เลยนะคะเลือกในความชอบของเราคือการเลือกของเราในการที่จะได้มามันจะเป็นการเลือกแบบที่มีความรู้สึกว่า ใช่นะคะมีความรู้สึกว่าชอบมีความรู้สึกว่าสุขเข้าใจไหมคะใช่สุขแล้วก็ชอบนะใช่ชอบแล้วมีความสุขมันก็จะเป็นแรงนะคะที่จะทำให้ สิ่งของต่างๆนะคะพรั่งพรูมาหาเรานะดังนั้นถ้าเกิดใครไม่มีนะคะความรู้สึกนะคะว่าสิ่งไหนจะใช่จะชอบและทำให้มีความสุขหรือรู้ว่าสิ่งนั้นจะมีความสุขแต่ไม่กล้าที่จะให้ตัวเองไปมีสิทธิ์เลือกอันนั้นเป็นเรื่องราวของการที่คุณสละสิทธิ์ด้วยตัวคุณเองไม่มีใครมาห้ามคุณให้คุณเลือกในสิ่งที่นะคะคุณชอบได้เข้าใจไหมคะดังนั้นจงเลือก ใช้สิทธิ์ในการใช้แรงปรารถนาแล้วถ้าเกิดว่าจะต้องการให้ตัวเองมั่นใจนะคะว่าตัวเองจะมีนะคะช่วงออกเขามีพลังหนุนหลังได้อย่างนะคะได้อย่างเต็มที่มันก็ใช้สองช่วงเวลาของวันนี้แหละที่มันฮอยจี้จะเอามาบอกนะคะสองช่วงเวลาที่ว่านี้นะคะนั่นก็คือว่าก่อนนะคะคือตอนตื่นนอนเนี่ยก่อนจะนะคะจะไปทำอย่างอื่นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงตรงนั้นในตอนเช้าจะเป็นชั่วโมงทองคำของคุณนะคะในการที่จะอยู่กับตัวเองโดยที่ยังไม่ไปแตะไปจับไปต้องมือถือแต่อย่างใดทำได้ไหมถ้าทำได้ชั่วโมงนั้นเป็นชั่วโมงที่คุณต้องฝึกค่ะหนึ่งชั่วโมงคุณตั้งเวลาไปเลยนะคะหนึ่งชั่วโมงคุณตั้งเวลาไปเลยเป็นชั่วโมงที่คุณจะอยู่กับตัวเองนะคะก่อนที่จะพรวดพลาดลุกจากที่นอนขณะที่ตื่นสลึมสลือจิตใต้สำนึกได้พักผ่อนทั้งคืน ลันล้าสบายมากนะคะช่วงนั้นแหละเป็นช่วงของการที่มีพละกำลังมหาศาลในการที่คุณจะขอบคุณนะคะในเรื่องราวร่างกายของคุณตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านะคะนั่นเรื่องราวของการที่ว่าร่างกายนี้นะคะมันยอดเยี่ยมมากขอบคุณนะร่างกายของฉันที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะและขอบคุณนะคะผิวพรรณของฉันความสวยของฉันเส้นผมนะคะที่ดกดำของฉันหน้าตาที่สวยสดใสของฉันมีความมั่นใจไปเลยค่ะมันน่ามันหนกไปเลยนะคะเพราะว่าคุณนะคะจะทำอะไรก็ตามที่นะคะจะไปรอใครที่มาช่วยเอ่อเขาเรียกว่ามาสรรเสริญเยินยออย่างนั้นไม่ไม่ต้องนะคะคุณจำเป็นที่จะต้องบอกรักตัวคุณเองทุกทุกวันนะคะแล้วผ่านในเรื่องราวการเห็นคุณค่าตัวเองด้วยการขอบคุณ เพราะคุณนะคะใช้ร่างกายตรงนี้นะคะได้เขาเรียกว่าแม้ว่าจะส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันบกพร่องไปคุณก็จะลำบากเข้าใจไหมคะดังนั้นเมื่อไหร่ที่ร่างกายคุณแข็งแรงสมบูรณ์รีบรีบนะคะรีบชิงขอบคุณก่อนรีบชิงขอบคุณก่อนนะคะเพราะนี่คือจะทำให้คุณมีพละกำลังมีสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรงไปตลอดกาลนานเทิน <laughs> อันนี้คือเป็นโทโลจีเติมให้นะคะเพราะนะคะไม่ต้องไปรอตอนเข้าโรงพยาบาลนี่มันโทโลจียังงงๆนะคะเพื่อนมาจากฝรั่งเศสตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลนะแต่กำลังจะดกถามอยู่ว่าก็เกิดอะไรขึ้นเห็นเจาะนะคะใส่ใส่น้ำเกลืออะไรเงี้ยนะคะดังนั้นนี่เป็นเรื่องราวที่บอกเลยว่าพวกเราเนี่ย ประมาทนะคะไม่ยอมชิงในเรื่องราวของการสั่งให้สุขภาพแข็งแรงไม่ยอมชิงที่จะขอบคุณนะคะการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นระบบนะคะสูบฉีดเลือดนะคะหล่อเลี้ยงร่างกายจากหัวใจระบบการหายใจนะคะที่หายใจนะคะในแบบที่หายใจที่เหมือนนะคะที่หายใจทุกวันแต่หลายๆคนบอกแท้ที่จริงแล้วฉันหายใจเป็นหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการใช้สมาธิที่ใช้มีลมหายใจนะคะมีตั้งแต่ สี่แปดแป ด สี่ สี่ แปดนะคะแล้วเข้าห้าครึ่งออกห้าครึ่งคือในรูปแบบของการหายใจเพื่อที่จะทำให้เกิด ประสิทธิภาพการใช้สมาธิมันมีเยอะแยะมากมาย และเมื่อไหร่ที่ฝึกในเรื่องราวของการหายใจจนเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดวันก่อนมันทอยจี้ใช้คำว่าการใช้ลมหายใจนะประมาณเข้าห้า ห้า ห้าวินาทีครึ่งอันนี้มันทอยจี้ก็งงเหมือนกันนะว่านักเขียนหรืองานวิจัยนี้คืออะไรนะแต่มันทอยจี้ให้ข้อคิดตรงว่านับหนึ่งถึงหกนะคะนับหนึ่งถึงหกของเราอะนะคะเข้าหกออกหกและทำอย่างนี้ได้สม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะทำให้นะคะในเรื่องราวสภา สภาวะเนี่ยนะคะของการที่จะไปสู่ในเรื่องราวของสติสัมปชัญญะมันจะคล่องตัวมากขึ้นนะคะแล้วมันมีงานวิจัยด้วยโอเคไหมทีนี้ช่วงเช้าเนี่ยนะคะมันเป็นชั่วโมงของอทองคำที่ ก่อนตื่นนอนเนี่ยนะคะตอนตื่นนอนน่ะตอนตื่นนอนแต่สลึมสลืออยู่นะคะอย่ารีบพูดพลาดลุกจากที่นอนก็ทำการขอบคุณ นะสิ่งที่ต้องการในเช้าวันนี้นะคะว่าคุณ plan อะไรไว้เมื่อตอนกลางคืนนะคะคุณ plan อะไรไว้เมื่อตอนกลางคืนว่าวันนี้คุณจะทำอะไรในเช้าวันนี้คุณก็ชิงขอบคุณว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะสำเร็จแล้วไปเลยนะคะเป็นเรื่องของการส่งสารให้กับพลังงานไปนะคะว่าอ่านี่เป็นสิ่งที่เราจะจะไปนะคะไปติดต่อธุรกิจการงานหรือไปทำหน้าที่อะไรพวกนี้นะคะแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะสร้างนะคะเหตุการณ์ให้คุณมหัศจรรย์เรื่องยากก็จะเป็นเรื่องง่ายเรื่องที่น่าจะวุ่นวายมันกลับกลายเป็นราบเรียบเรื่องถนนหนทางแทนที่จะติดคุณก็ปลอดโปร่งโล่งสบายอันนี้ลองดูอย่าเพิ่งเชื่อ เป็นทอยที่ใช้บ่อย <laughs> ตรงนี้นะคะเป็นเรื่องราวของโดยเฉพาะการออกทัวร์มัคคุเทศก์เนี่ยวันไหนไม่ได้มีนะคะใช้เอ่อ Golden Hour นะคะก็คือเอ่อตื่นมาแล้วมานั่งในเรื่องราว list นะคะรายการว่าวันนี้จะไปไหนบ้างแล้วต้องสั่งนะคะให้เกิดความสำเร็จอะไรยังไงบ้างวันนั้นวุ่นวายทั้งวัน <laughs> เคยแล้วนะคะคือทดลองกับตัวเองวันนั้นวุ่นวายทั้งวันเลยเออเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็มาจังเพราะว่าเราไม่ได้จัดการเตรียมให้พลังงานนะคะจัดเหตุการณ์สถานการณ์สะดวกสบายสร้างความสำเร็จให้เรานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้นะคะชั่วโมงทองคำของเรานะตอนเช้าเนี่ยลงมาเขียนก็ได้ เขียนเลยนะคะเราจะไปที่ไหนยังไงขอให้งานสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆทุกอย่างนะคะฉันลงมือทำให้สำเร็จได้ง่ายสบายๆจะเขียนจะสั่งจะพูดนะคะหรือคิดจินตนาการก็แล้วแต่คุณนะคะในช่วงที่ตื่นนอนตอนเช้าหนึ่งชั่วโมงนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่คุณจะต้องนะคะใส่ใจนะใส่ใจถ้าคุณต้องการให้ชีวิตคุณมีความสุขทั้งวัน เออแล้วถ้าวันนี้คุณมีความสุขนั่นหมายความว่าอนาคตคุณก็มีความสุขไปในอัตโนมัติเข้าใจไหมฮะมันจะเป็นเรื่องราวของการล้อมกรอบสิ่งที่คุณไม่ต้องการในชีวิตเนี่ยไม่ให้เข้ามาเพราะนะคะคุณสั่งพลังงานและคุณมีกรอบในเรื่องราวของความปรารถนาและต้องการที่ชัดเจนส่วนใครนะคะที่พลาดชั่วโมงทองคำไปก็ใช้ชีวิตไปตามยถากรรมนะคะและคุณจะเจออะไรต่อมีอะไรมากมายก็อย่าบ่นนะจ๊ะวันนี้เอาเรื่องราวของความลับที่ไม่ต้องคิดว่าเป็นความลับอีกต่อไปมาบอกพวกเราทุกคนที่จะต้องการปัดรังควานนะฮะปัดอุปสรรคชีวิตด้วยตัวคุณเองไม่ต้องรอไปรดน้ำมนต์กับนะคะเกจิอาจารย์ท่านใดนะเวลาจะไปก็ไปทำบุญนะคะสร้างกุศลสร้างความสุขโอเคไหมอ่ะทีนี้นะคะอีกช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นก็คือช่วงก่อนนอนอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะต้องหยุดกิจกรรมฟีดนะคะหน้าจอทีหน้าจอมือถือได้แล้วนะคะเออไม่ต้องไปฟีดไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นละเป็นเวลานะคะที่คุณจะต้องนะคะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวเข้าชุดใส่ชุดนอนคุณจะมีชุดนอนที่เป็นสัญลักษณ์ดึงดูดความสุข ชุดนอนที่เป็นสัญลักษณ์ดึงดูดความมั่งคั่งเป็นชุดนอนที่เป็นสัญลักษณ์ดึงดูดนะคะสุขภาพแข็งแรงอะไรก็ได้ที่คุณจะตีความให้คุณน่ะหลับไหลในค่ำคืนนี้อย่างมีความสุขแล้วก่อนที่จะมีนะคะในเรื่องราวของความสุขในค่ำคืนนี้ก่อนเนาะคุณนะคะก็จะต้องใช้นะคะชั่วโมงนี้ในการขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตที่วันนี้คุณได้รับนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สำคัญมากและน่าสนใจมากๆๆๆนะคะแล้วก็บอกเลยว่าเวิร์กช็อปเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวที่ใครทำจะเห็นผลลัพธ์ชนิดที่ว่ามหัศจรรย์พันลึกทีเดียวนะคะแล้วถ้าเกิดใครนำนะคะในเรื่องเรา ตัวสองช่วงเวลาทองคำตรงนี้ไปใช้และเกิดผลลัพธ์อะไรยังไงกับคุณแล้วแล้วก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาบอกนะคะแล้วก็มาเล่าให้กันฟังนะคะเป็นโทษที่บอกเลยว่าเรื่องพวกนี้นะคะไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์นะแต่เป็นเรื่องพลังงานชีวิตคุณทำคุณได้เพราะนี่คือชีวิตของพลังงานที่อยู่ในตัวเราอยู่ในชีวิตคุณทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คุณไสยมนต์ดำไม่ต้องไปทำอะไรมากนะคะเพียงแค่คุณทำอย่างที่เป็นโทจี้บอกอย่างเรียบๆง่ายๆนะคะดีกว่าใช้นะคะเรื่องช่วงเวลาของวาความวุ่นวายเออเสพในเรื่องสื่อนะคะไม่เลิกเอาเวลาช่วงเช้ากับช่วงก่อนนอนเป็นชั่วโมงทองคำตรงนี้แหละนะคะเบรกในเรื่องราวของการนำสื่อที่นะคะไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริงของเราเข้ามาก่อนนะคะเบรกไปก่อนนะเสร็จเรียบร้อยก็นำเฉพาะสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการในชีวิตเข้ามาจริงๆนะคะนี่เป็นเรื่องราวของกลยุทธ์นะคะในเรื่องของการที่เรารักตนเองเราก็จะต้องมีสิ่งละอันพละน้อยนะคะเก็บเล็กเก็บน้อยและ มาเป็นนะคะ pattern ในการดำเนินชีวิตนะคะ pattern ในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ทำซ้ำๆจนเชี่ยวชาญทำบ่อยๆมันเกิดกลายเป็นนิสัยนะคะเกิดกลายเป็นสันดานใหม่ที่เปลี่ยนจากสันดานเก่าที่ไม่เคยรู้เรื่องไม่เคยกตัญญูต่อ ชีวิตตนเองนะคะสำคัญที่สุดนะคะการกตัญญูต่อชีวิตตัวตัวตัวเราเองเนี่ยนะคะเพราะนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่เห็นคุณค่าของชีวิตร่างกายกายภาพไม่รู้คุณค่าของเซลล์ที่มาเกาะรวมตัวกันเป็นร่างกายของคุณเนี่ยจำนวนห้าสิบล้านล้านเซลล์นะคะคุณจะทำให้เซลล์นะคะ เมื่อคุณไม่เห็นคุณค่าเซลล์เซลล์มันก็ตายจากคุณไปเข้าใจไหมคะตายจากคุณไปกลายเป็นนะคะเซลล์มืดเซลล์หมองเซลล์มัวนะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นเขาเรียกที่เรียกอนุมูลอิสระนะนะคะมันก็จะกลายเป็นอนุมูลอิสระที่เอ่อไม่มีประโยชน์เมื่อมันไม่มีประโยชน์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะในจุดจุดไหนนะคะจุดนั้นก็จะเสื่อมไปค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวจุดบนผิวนะคะก็จะทำให้ผิวคุณเป็นกระเป็นฝ้าเป็นจุดด่างดำเข้าใจไหมคะหรือถ้าเกิดเป็นจุดนะคะในบริเวณใดบริเวณหนึ่งที่เรียกว่ามะเร็งมันก็ต่อตัวเป็นมะเร็งก็เพราะว่านะคะพลังงานของตัวเราเองนั่นแหละไม่เคยไปปลุกนะคะไม่เคยใช้สิทธิ์ ในการปลุกเซลล์บอกรักเซลล์ในร่างกายว่ามีคุณค่าต่อชีวิตคุณแค่ไหนอะไรก็ตามที่คุณไม่เห็นคุณค่าสิ่งนั้นก็เริ่มสลายหายไปจากคุณค่ะชีวิตก็เช่นเดียวกันถ้าคุณไม่รู้คุณค่าชีวิตนะคะชีวิตมันก็จะเริ่มนะคะสูญสลายหายไปจากคุณเพราะว่าเราเกิดมาเนี่ยนะคะเราจำเป็นที่จะต้องนะคะเข้าใจว่าเราเป็นผู้สร้างและร่างกายกายภาพเราเป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำคัญในการที่จะสร้างชีวิตและยกระดับจิตวิญญาณนะคะในเรื่องราวของพัฒนาชีวิตไปสู่ในสิ่งที่เจริญเติบโตและนะคะดีขึ้นกว่าเดิม ชีวิตก็เท่านี้ค่ะถ้าคุณไม่เติบโตคุณก็ตายทั้งเป็นอะนะคะถ้าคุณไม่เติบโตคุณก็ตายทั้งเป็นอันนี้คือคุณฟังไม่ผิดนะมันเป็นเรื่องราวของการที่เราเนี่ยมีระยะเวลาในการใช้ชีวิตนะคะอยู่ในจำนวนจำกัดและจำนวนจำกัดเนี่ยนะคะคุณจะใช้อะไรเพื่อประโยชน์นะคะในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะโลกใบนี้เต็มไปด้วยนะคะสิ่งที่เป็นนวัตกรรมและการสร้างสรรค์ของรุ่นปู่รุ่นย่านะคะบรรพบุรุษเยอะแยะมากมายนะคะแล้วจนมาถึงรุ่นเราจึงสะดวกสบายเข้าใจไหมคะและถ้าเกิดรุ่นเราไม่ทำอะไรเลยให้รุ่นลูกรุ่นหลานเรานี่แหละเราจะเสียชาติเกิดอย่างมหาศาลมโหฬารนะคะยุคนี้สมัยนี้มันเป็นเรื่องราวของการที่จะต้องถ่ายทอดเกี่ยวกับพลังงานชีวิตและนะคะใช้ชีวิตในระดับวิทยาศาสตร์ของการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับความเป็นจริงของธรรมชาตินะไม่ใช่เป็นเรื่องราวของการที่จะมานั่งเล่นนะคะในเรื่องราวของความเชื่อที่เอ่อที่ที่เรา ตัดไปเรื่องของนะคะไสยศาสตร์นะคะมันเป็นคนละเรื่องกันละตรงนั้นน่ะเป็นเรื่องราวของนะคะยุคนะคะยุคของการที่เราไม่เข้าใจเรื่องพลังงานแต่ยุคนี้เรื่องพลังงานชีวิตอ่ะมันเป็นเรื่องเรื่องของอยู่กับเรา และถ้าเมื่อไหร่เราใช้พลังงานของเราในด้านไหนก็ตามผลลัพธ์มันก็ออกมาตรงเป๊ะตามสมการของนะคะสิ่งที่เราใช้ถ้าเราใช้ด้านพลังลบนะสมการของด้านพลังลบมันก็จะเกิดความทุกข์กัดหนองเข้ามาเป็นผลตอบแทนให้กับชีวิตเรานะคะแต่ถ้าเกิดเราใช้นะคะสมการของชีวิตพลังบวกนะคะพลังบวกมันก็จะเป็นการขัดเกลาจิตใจยกจิตยกใจให้สูงขึ้นเมื่อจิตใจมันสูงขึ้นนะคะมันมีความรักความเมตตาแผ่กระจายให้ไพศาลให้กับตนเองยังไม่พอยังแผ่กระจายให้กับผู้อื่นด้วยนะคะแล้วเกิดใครนะคะเอ่อมันก็จะเปลี่ยนนิสัยของคนที่นะคะมีความรักอย่างและเมตตาอย่างไร้เงื่อนไขเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่จะลดความโกรธความเกลียดความชังการติฉินการนินทาการวิจารณ์การกล่าวร้ายป้ายสีไปโดยอัตโนมัติเท่ากับอยู่พลังบวกมันก็เป็นวิถีทางของการปฏิบัติธรรม โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะเพราะนะคะธรรมะกับฟากพลังบวกมันจะเป็นของที่เข้ากันได้เพราะธรรมะก็คือธรรมชาติและธรรมชาติของพลังบวกมันจะดึงสภาวะจิตกายนะคะและชีวิตเราไปในทางที่สร้างสรรค์และเจริญรุ่งเรืองอันนี้เป็นฟากสมการชีวิตแบบง่ายๆเลยนะคะดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ไกลตัวสำหรับเราแล้วนะคะที่รักดังนั้นวันนี้มินทอจี้ฝากสั้นๆเพราะก็เลย midnight มาเดี๋ยวจะมีอีกสองเพจที่จะไปนะคะในเรื่องราวของการให้ข้อมูลเนาะวันนี้ก็เอาเรื่องราวของสองชั่วโมงทองคำมาฝากพวกเราทุกคนทุกท่านในที่นี้และก็ยังไปที่ YouTube ด้วยนะคะขอบคุณพี่น้อง YouTube ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามและนะคะข้อมูลไหนที่นะคะมันถือว่า ให้ประโยชน์ต่อคุณได้นะคะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แบ่งปันให้กับผู้คนนะคะเพราะว่าเรานำข้อมูลตรงนี้มาเพื่อที่จะนะคะส่องแสงสว่างความสว่างไสวในเรื่องของความมีชีวิตที่ดีงามให้กับพวกเราทุกวี่ทุกวันนะคะอย่างสิ่งละอันพละน้อยค่อยๆนะคะจุดตะเกียงในเรื่องราวชีวิตของเราเพื่อให้เกิดเป็นแสงสว่างนะคะในเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขอย่างถาวรนั่นเองค่ะโชคดีนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะด้วยความรักนะคะและปรารถนาดีราตรีสวัสดิ์นะคะ